ทุกคนที่เริ่มเข้าฟิตเนสหรือยิม ย่อมเล่นท่า squat เป็นกันอยู่แล้ว แต่ทำไมเวลาเล่นถึงเจ็บหัวเข่า เป็นเพราะอะไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบ พร้อมกับฝึกท่าที่ถูกต้องในการเล่น squat กันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ โค้ชหนึ่งเองครับ วันนี้ผมจะมาฝึกท่า squat ที่ถูกต้องให้เพื่อนๆ ได้รู้จักกันครับ ส่วนใหญ่แล้วที่ผมจะเจอลูกค้าที่ผม train อยู่ หลักๆที่เริ่มมาใหม่ๆเนี่ย ก็จะกลัวการหงายไปข้างหลัง เพราะว่าไม่กล้าทิ้งสะโพกไปด้านหลัง แล้วก็ชอบย่อตัวลงๆอย่างนี้ ก็จะเป็นการออกแรงที่หัวเข่า ไม่ใช่ออกแรงที่หน้าขาเป็นหลัก มันก็เลยทำให้เกิดอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของเราได้ แล้วท่าที่ถูกต้องต้องทำยังไงเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของการเล่นท่า squat วันนี้ผมจะมาฝึกสามเลเวลหลักๆนะครับ เลเวลขั้นเริ่มต้น เลเวลปานกลาง แล้วก็เลเวล advance เลย ก็อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเตรียมเบาะรองนั่งไปสำหรับก้นแตะเบาะครับ เราจะได้ไม่รู้สึกกลัวหรือว่าทำตัวหงายหลัง อย่างที่สองค่อยหาเนี่ยแท่งอะไรก็ได้ครับ มาเพื่อเป็นตัวผลัก เพื่อให้เราหลังตรงๆ ไม่หลังงอนั่นเอง อย่างนั้นเรามาเริ่มฝึกเลเวลแรกกันดีกว่าครับ อ่า อย่างแรกคือให้เราหาเบาะยืนตัวตรงๆ หาแท่งเหล็กหรืออะไรก็ได้นะครับ มาจับไว้ เสร็จปั๊บเชิดอก ปลายเท้านะครับ อยู่ระดับประมาณหัวไหล่ เปิดปลายเท้าเล็กน้อยเนาะ เสร็จปั๊บใช้เนี่ยครับ แท่งเหล็กผลักไปข้างนอก เห็นไหมครับ ก้นไปด้านหลัง เสร็จปั๊บค่อยๆย่อตัวลง พอก้นแตะเสร็จปั๊บออกแรงหน้าขาขึ้นหายใจออกตัวตรง อ่ารออีกครั้งนะครับ ผลักเหล็กไปด้านหน้า ทิ้งสะโพกไปด้านหลัง หรือก้นไปด้านหลังครับ ย่อตัวลง ก้นแตะเบาะเสร็จปั๊บออกแรงหน้าขาขึ้นหายใจออกกลับมาที่ตัวตรงเหมือนเดิม อันนี้ก็คือเลเวลแรกครับ โดยการใช้แท่งเหล็กกับเบาะ ต่อไปเลเวลสองนะครับ เราจะไม่ใช้แท่งเหล็กแล้ว เราจะใช้เบาะอย่างเดียวนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย แต่คราวนี้คือให้ยืนตัวตรง กดหัวไหล่ลงนะครับ ล็อกสะบัก เกร็งแกนกลางลำตัวนะครับ เสร็จปั๊บ ค่อยๆทิ้งก้นไปหลังเหมือนเดิมครับ ตัวอย่างงอนะครับ ตอนทิ้งก้น ค่อยๆย่อตัวลง พอก้นแตะเบาะเสร็จปั๊บ ขึ้น ออกแรงหน้าขานะครับ หายใจออก ตัวตรงเหมือนเดิม เชิดอกนะครับ ล็อกสะบัก เกร็งแกนกลางครับ ค่อยๆโน้มตัวไปข้างหลัง ย่อตัวลงนะครับ ก้นแตะเบาะเสร็จปั๊บ ขึ้น ออกแรงหน้าขา หายใจออกครับ อันนี้ก็คือเลเวลที่สองนะครับ ในการฝึก ต่อไปเป็นเลเวลขั้นที่สามนะครับ ก็คือเราจะไม่ใช้เก้าอี้หรือเบาะหรือไม่ใช้อะไรเลย ก็จะเป็นตัวเปล่าๆนะครับ ก็จะเป็นให้เรายืนตัวตรงเหมือนเดิม ปลายเท้าอยู่ระดับหัวไหล่นะครับ กดหัวไหล่ลง ล็อกสะบักนะครับ เกร็งหน้าท้อง เกร็งในการลำตัว เสร็จปั๊บ ผลักตัวไปด้านหลัง เห็นไหมครับ ผลักก้นไปด้านหลัง สะโพกด้านหลังครับ ค่อยๆย่อตัวลงเท่าที่เราลงไหว ตัวไม่งออย่างนี้นะครับ ตัวเป็นกระดาน ค่อยๆย่อตัวลง เท่าที่เราไหว ปั๊บ ออกแรงหน้าขานะครับ ขึ้น หายใจออก กลับมาที่ตัวตรงเหมือนเดิม รออีกสักครั้งหนึ่งครับ เหมือนเดิม ล็อกสะบัก เกร็งแกนกลางลำตัว ทิ้งสะโพกหรือก้นไปด้านหลังครับ ค่อยๆย่อตัวลง หลังไม่งอเหมือนเดิม เกร็งเท้าออกไว้ครับ ย่อย่อเท่าที่เราลงไหวครับ เสร็จปั๊บจะรู้สึกหน้าขาตึง ให้เราขึ้นออกแรงหน้าขาครับ หายใจออกขึ้นมาตัวตรงเหมือนเดิม นี่คือเลเวลที่สามครับ ก็เพื่อนๆ ก็ลองเอาไปลองฝึกทำตามดูนะครับ ขั้นแรกขั้นสองขั้นสาม เพื่อจะป้องกันอาการเล่น Squats ที่เจ็บระหว่างหัวเข่าครับได้ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเทคนิคดีๆอย่างนี้นะครับ ก็ช่วยกันช่วยกดติดตามนะครับ กดถูกใจแล้วกดแชร์คลิปให้ผมด้วยรายการนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม